รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพบกับเราสองคนชิปกับเดล
ผมน่าจะมาผิดงานพี่ไปละ
เดี๋ยวไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอกเราอยู่ด้วยกันที่นี่ถูกต้องนะครับพบกับเราสองคนผมโบอิงครับ
งานเดียวใช่ไหม ผมก๊อตครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ถ้ำอุไรทอง
นี่เลยด้านหลังเลย
นะครับหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ
ครับผมใช่ครับพี่
ก็สถานที่สวยๆแบบนี้หลายๆท่านก็แวะเวียนมาเที่ยวกันได้
ใช่ครับ
ครับก็วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาทำอะไรพี่
นั่นน่ะสิเรามาทำอะไรกันอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ครับพี่
อยากรู้ไหมครับถ้าอยากรู้ผมจะบอกให้ว่าหลังจากคลิปแรกเราออกไปแล้วมี feedback กลับมาเต็มเลยฮะ
โอ้โห
ผมได้รับจดหมายมาหนึ่งฉบับ
สุดโอ้โหมีจดหมายด้วย
แน่นอนเรามีแฟนคลับ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดนะฮะ
สุดจริงๆอยากรู้ไหมฮะ
ไม่ทราบว่าเขาส่งอะไรมาครับข้าวสารอาหารแห้งหรือปลากระป๋อง
ไม่เป็นจดหมายฮะอาจจะเป็นจดหมายขอความช่วยเหลือก็เป็นได้
โอ้โห
นะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกัน
วันนี้ สุดยอดฮะวันนี้เรามีจดหมาย
ก็ขอเรียกอ่านจดหมายจากแฟนคลับนะครับก็สวัสดีครับพี่ๆทีมงานเจนาย สวัสดีครับน้องชื่อปีชาครับ
ปีชา
ปีชา
ปีชา ปีชา
คงไม่ใช่ชานะมั้งนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่น้องติดตามพี่ๆมาเป็น10
ไม่ใช่มั้งครับ
ปีแล้วค่ะ
เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าครับพี่
ไม่น่านะ
เท่าไหร่นะ10 ปี
10 ปี
ลงคลิปที่แล้ว10 วัน
ใช่
ไม่น่าจะใช่มั้ง
เอาบรรทัดต่อไปบรรทัดต่อไป
สงสัยอ๋อ ไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไร
น้องต้องขอบคุณพี่ๆสำหรับคลิปแรกที่ทำให้น้องผ่านวิกฤตเหลือเงิน200 บาทจนถึงสิ้นเดือนอันนี้ใช่แล้วแหละ
โอ้อันนี้เป็น
ใช่แล้วแหละถูกต้องแล้วแหละมาถึงเราแน่นอน
ถูกต้องเลย ดูคลิปสงสัยดูคลิปเราแล้วแหละมาแล้วมาแล้วมาแน่นอนแล้ว
ใช่ใช่ สำหรับวันนี้น้องมีเรื่องรบกวนพี่ๆครับน้องอยากได้มือถือใหม่หนึ่งเครื่อง
เฮ้ยต้องซื้อร้านเจนายดิเจนายเรารับประกัน5 ปีนะโอ้สุดยอดเลยมีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วยอย่าลืมไปซื้อมือถือแล้วซื้อเจนายนะ
แต่งบประมาณผมไม่พอครับผมควรจะทำยังไงดี
ขอพ่อสิ
ลองขอแล้วพ่อไม่ให้ครับ
โอ้ไม่ให้อีกแล้ว บัตรเครดิตดิบัตรเครดิตก็มีนี่
ก็ไม่ได้ครับผมไม่มีบัตรเครดิต
บัตรเครดิตก็ไม่มีอีกเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ไม่ทำไงวะเนี่ยทีนี้
นั่นดิ
ทำงานพิเศษดิ
ไม่ได้ครับผมยังเด็กอยู่แค่ทำการบ้านก็ไม่มีเวลาแล้วครับ
โอ้โหนี่มันจดหมายหรือไลน์วะเนี่ย
น่าจะเป็นจดไลน์ไม่จดหมาย
สุดจริงๆ
น้องเขียนมาจริงๆน้องเขียนมาจริงๆน้องเขียนมาจริงๆนั่นดิครับพี่ก๊อตมีวิธีช่วยน้องๆไหมฮะ
โอ้สุดยอดมากเลย แล้วจะทำไงวะเนี่ย ช่วยน้องเหรอ เสี่ยงโชคดิ
เสี่ยงโชคนะฮะ
ซื้อหวยไง
เอาไหมฮะ
ได้อยู่นะ
น้องบอกว่าเอาครับ
มันตอบมาด้วยโอ้
น้องตอบมาจริงๆเอาครับ
โห
ช่วยน้องไหมฮะ
สุดจริงๆน้อง น้องดูคลิปนี้แล้วน้องกรุณา inbox เข้าในด้วยนะฮะเข้าในไหนไม่รู้
คือถ้าน้องดูแล้วฝากน้องแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ สุดจริงๆ
Subscribe ด้วยนะครับ
สับนะต้องสับให้เละเลย
ไลค์ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะ
ตกลงเราจะช่วยน้องด้วยวิธี
หวยเลย
ชัวร์
ชัวร์
งั้นก็จัดเลย
สุดอยู่แล้ว ไป
สมาชิกมีทุ ประเทศชมรมเลข
345
389 185
167
789
172
185
191
434
146
365
901
988ครับ123
357
360 294ค่ะ
341 999
เป็นยังไงกันบ้างครับหนำใจกันหรือยังกับตัวเลขที่เรามานำเสนอให้ ถ้ายังไม่หนำใจผมมีวิธีไปหาเลขกันเองเลย คราวนี้รับรองไม่ผิดหวังส่วนว่ามีวิธีอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ
ปัดโธ่
ว้าว
อ่ะพี่วิ่งวันนี้เราได้อะไรจากคลิปนี้มั่งเป็นบทสรุป
คลิปนี้นะครับได้มา10ตัวเลย
10ตัวกันเลย
10ตัวเลยครับ
โอ้โห
0 ถึง 9กันเลยทีเดียว
ได้ครบทุกตัวเลย
ใช่ถ้าเราดูกันให้ดีนะครับคือตัวเลขเด็ดๆของหลายๆท่านหรือว่าวิธีการไปค้นหาตัวเลขเนี่ยก็บอกไม่ได้นะครับว่ามันจะเป็นตัวเลขที่ถูกต้องหรือตรงกันใช่ไหมฮะจากที่เราได้เห็นเนี่ย0 ถึง 9มีครบทุกตัวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้บอกอะไรเรา ซื้อได้ลอตเตอรี่ลุ้นได้สนุกสนานได้แต่เอาแบบพอดีพอดี อย่าเยอะจนเกินไปนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่คืออย่าลืมว่าเราต้องเอาเงินบางส่วนไปทำอย่างอื่นด้วยเป็นเงินเก็บบ้างเป็นนู่นนี่นั่นบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทุ่มลงกับหวยทั้งหมดทีเดียว ไม่เหลือแน่นอน
ไม่เหลือครับถ้าเราเก็บตังค์จากการซื้อหวยซื้อโทรศัพท์ที่ร้าน J9 นี่ดี ได้แบบโอ้โหเครื่องแบบใช้ดีๆสุดยอดอ่ะประกันทั้ง5 ปีอ่ะ
มีเครื่องสำรองให้ใช้
เครื่องสำรองให้ใช้ด้วย Delivery ส่งด้วยโอ้โหสุดยอด
อันนี้จัดว่าเด็ดเด็ดนะครับ
ร้านนี้เด็ดครับผม
แน่นอนว่าอยากจะซื้อมือถือก็ต้องตรงไปที่ J9
J9 ครับ
แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณ J9
ใช่ครับ
สปอนเซอร์หลักของคลิปเรานะครับ
ครับผม
ทำให้เราได้มีคลิปสนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ใช่ครับ
นะครับสำหรับวันนี้เราสองคน
ลากันไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ